สวัสดีครับก็อยู่กับ easybet เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ขอดันหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม มาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะ โอเคครับท่านผู้ชมมีสี่กับเจ็ดด้วย โอเค เจ็ดศูนย์นะครับท่านผู้ชม คิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าปิงปองนะท่านผู้ชมน่าจะเป็นแบบว่าปิงปองนะครับไม้นี้ หนึ่งจุดห้า เค ครับ ไปสองร้อยแล้วกัน มาหรือเปล่าท่านผู้ชม กงกับห้าด้วย อุ้ยบอดเลยเรา โอเคเขาหนึ่งนะ สวยๆนะ โอ้โห เจอไปสามกง เขาหนึ่งแต้มท่านผู้ชม โอ้โห ปาดเราไปแค่ เหยียบเหยียบไปเลยนะ เออ สุดครับท่านผู้ชม อีกไม้ดิท่านผู้ชม กงมา เปิดหกมาอีก เขาบอดนะ สวยงามไป เขาเจ็ดหลังด้วย โอ้โห อีกไม้ครับ อีกไม้ไม่มาแยกย้ายเลยนะ ไม่มาแยกย้ายนะครับ อีกไม้หนึ่งนะ เกินไปหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่มั้งมังกรเนี่ยท่านผู้ชม ฟาดมาทีนะ มาครับท่านผู้ชม จึ๊บมามีห้ากับกง ห้าครับ เนี่ยเจอแปดแปดหลังเลยสวยงามปะล่ะแยกย้ายเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีขอตัวลาไปก่อน ท่านผู้ชม สวัสดีครับ